สวัสดีครับทุกคน มา วิ่งปากบ่ออีกเหมือนเดิม <laughs> วันนี้วิ่งคนเดียวครับ เสี่ยมิม ว่าไอ้เซ็กไม่ไม่กลับจากโคราชเลยอะ <laughs> มิมล้อเหล็กก็ต้องจัดเองครับ จันเซ็กเขาทำงานโคราชแล้ว เป็นเด็กในเมืองโคราชแล้ว ไม่รู้จะกลับมาวันไหนนะ โอ้ โอ้ดินสวยมากเลย งานวันนี้น่าจะจบครับ วันนี้น่าจะจบ ผมลองไม่ค่อยเสมอตะตุงเอารถไถมาปรับให้ด้วย <laughs> มาตรฐานเลยครับ ลอกเป็นหลุมเป็นบ่อนะ เมื่อวานก็ได้ร้อยยี่สิบเที่ยวอยู่นะทุกคน โอ้โห ผมก็ตักใช้ได้อยู่นะ <laughs> โอ้ ได้ร้อยยี่สิบเที่ยวเจอไหม ปากบอเนาะ วิ่งใกล้ๆเอง มันก็เลยได้เยอะมั้ง มันน่าจะตักง่ายด้วยแหละ รู้สึกภูมิใจ ตักได้เยอะ สำหรับผมก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่สำหรับคนอื่นน่าจะตักได้เยอะกว่านี้ คนที่เก่งๆนะ เขาวิ่งปากบ่อก็น่าจะตักได้วันละสองร้อยเที่ยวน่าจะมีนะทุกคน แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไปลูกเพ่ นี่ครับ แกก็เมื่อเช้าก็ไปลอกคลองตรงนู้น ไม่รู้จะตรงไม่ตรงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยทำครับ ก็เพิ่งได้ทำงานนั่นแหละ ที่ชักล่อง <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ นี่ พี่มิมวิ่ง ใกล้ๆเลยครับ ใส่ใกล้ๆเลยครับ ที่ขอบสระตรงเนี้ย แต่ตุงเกรดไปก็เสมอเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เออต้องไม่มีฝีมือก็ต้องให้รถไถมาช่วยแบบนี้แหละ ธรรมดาครับ แต่ผมเห็นบางคนนะ ตักดินไว้เงี้ยก็ยก ยกไว้ ว่าบางทีมันก็หนักนะทุกคน ก็วางไว้หน่อยก็ได้ บางทีแขนเบาๆเงี้ย ถึงไม่ได้ตักดินก็ยกไว้ ว่า ดูแล้วมันก็มันก็หนักเหมือนกันนะ เป็นตันเหมือนกันนะ ว่าไหม บูมกับอาร์มเนี่ย บูมกับอาร์ม อาร์มกับบูม บูม บูมกับอาร์ม เออ นั่นแหละ หนักเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ แต่มีดินไปอีกมันก็น่าจะหนักกว่าเดิม แต่พูดถึงมันรับไหวไหม มันก็รับไหวนะ แต่มันก็หนักครับ ดูอ่ะเมื่อกี้มันอ้าออกเอง เห็นไหม ทำไมวะ มันหุบไม่อยู่ครับ ดินมันหนักเกินหรือเปล่า ไม่ ไม่เกี่ยวนะ ซีลมันน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า น่าจะมีปัญหากับกระบอกสูบนี่ก็ขับโหมด S ครับ ธรรมดา ตักดินก็ตักประมาณนี้แหละ แต่ผมโหมด S ผมเร่งเร่งสุดเลยนะ เร่งสุด มีขากล้องแบบนี้ผมก็จะได้ถ่ายให้ทุกคนดูในห้องเก๋งแบบสบายๆหน่อย จะได้เห็นกว้างๆนะครับ ได้เห็นมือได้เห็นอะไรด้วย เวลาการขับเขาขับกันยังไงสำหรับคนที่อยากจะขับเป็นก็ดูมือเอาครับไปลูกพี่ ตรงนี้เขาจะทำ slope ทางลง ผมก็พยายามดูคนเก่งๆอยู่นะ แต่ก็ยังไม่เก่งเหมือนเขาเลย <laughs> พยายาม ผมชอบดูคนเก่งๆขับเนาะ เขาขับสวยก็ขับเนียน ก็ทำเนียน ถ้าทำสวยเนาะ อืม เมื่อไหร่จะเก่งเหมือนเขาบ้าง ยังไม่รู้ครับ ก็ไปเรื่อยๆ <laughs> ยิ่งรูปยิ่งไปกันใหญ่ เอ้า ไม่ต้องรูปหรอก <laughs> อืม มาครับ อ้อ โอ้ <laughs> เดี๋ยวตำมือดิ ช่วงนี้ก็มีงานกระจิกกระจอกนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มีเยอะครับ ส่วนมากจะเป็นงานชั่วโมงซะมากกว่า ไปลูกพี่ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ ให้แชทมาอีกแล้วโอ้